เอาละครับก็มาถึงวันที่ยี่สิบสี่กันแล้วกับ Coral Island แล้วก็เริ่มต้นวันด้วยเหมือนเคย เป็นแจ่มใสอีกแล้ว มาถึงก็ อุ้ยสกอตมารายงานแคมเปญแล้ว ข่าวทางการแคมเปญเราปิดแล้วนะ เราถึงยอด สี่เป้าจากที่เราตั้งเป้าไว้ หัวฉันแทบระเบิดนี่ ฉันไม่รู้จะอธิบายคำพูดยังไง เราจะเริ่มสร้าง หอของผู้ก่อตั้งเร็วๆนี้แหละ แล้วเราจะเปิด จัดพิธีเปิดเมื่อทุกอย่างพร้อม หวังว่านายจะมานะ วัน grand opening เนี่ย นี้จดหมายจากร้าน Socket and Pan ถึงชาวเมืองสตาร์เลต ให้แวะที่ร้าน Socket and Pan มาดูเครื่องครัวเรา สามารถช่วยทำอาหารหลากหลายเมนู ด่วน เฮ้ยวันนี้ผักโตแล้วปะเนี่ย โตแล้วแต่เคียวเราอยู่ที่ร้านอยู่ อ่าจริง เก็บมืออีกแล้ว รดน้ำรดน้ำ ทันไหมเนี่ยยี่สิบสี่ สี่วันยี่สิบแปดพอดี ใช่นะไม่ผิดนะ ยี่สิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคทัน เราก็ตอนนี้โตมาต้นหนึ่ง เทียบแต่ต้องเก็บมือทั้งนั้นเลย เก็บเข้าไปเข้าไป แล้ววันนี้ล่ำซ้ำอีกสี่วันเราต้องไปซื้อปลาหนิมาปลูกได้อีกนะเนี่ย โอ้สุดท้ายเราดู เข้าไป เข้าไป นี่ก็โตแล้ว ไม่มีเขียวนี่ ตาเลย มีอะไรอีก สีทอง ตอนนี้แหละร่ำรวยเงินทอง ธรรมดาเก็บไว้สีทองขาย ธรรมดาเก็บไว้ ขาย ไม่มีไหนโดเนทได้ปะ ปึ๊บ ไม่มีนะไม่มีมี offer ได้โอเคได้อยู่ สีเงินก็ขายขายขาย สีเงินขาย ธรรมดาเก็บไว้ ไว้สองอัน โอเค เก็บเก็บ เก็บ เก็บ โอเค ไปดูแมลงที่ดักจับซะหน่อย ไปวันนี้ ไม่ติดกันนะ ปึ๊บ รีบิเทิลมาตัวหนึ่งโอเค ร้านช่างไม้นี่ก็จับไม่ได้อีกแล้ว กี่วันถึงได้ตัวหนึ่ง นี่ไงมี quest จริงด้วย อ่า ซิป้าอยากได้เพลนี่หนึ่งดอก โอเคจัดไป วันนี้ไม่มีวันเกิดใคร โอเค ร้านยังไม่เปิดร้านเปิดเก้าโมง ตกปลารอสัก มีแต่เรือ เจอไหมเนี่ยปลา ไม่เอาขยะนะ เจอทุกวันเลย ว่าแล้ว นิ่งๆอย่างนี้ โอ้อันนี้ปลาปลาปลานิ่งๆ นิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น มา ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นมา มาเลย เปลี่ยนมุมตกซะหน่อย มาขอปลาเก้าโมงแล้วโอเคร้านเปิด ปาเลลี่ก็เปิดแวะก่อน ปาเลลี่เปิดแต่ลิลลี่ไม่อยู่บ้านหรือเปล่า อยู่จริงด้วยโอเค โอ้ แต่ไม่มีใคร อยู่ตามแผนเลยฮะ แต่ยูริอยู่ คุยเรื่องเดิมว่าที่เติมของทุกใบไม้ผลิ ปิง restocking เอ้า อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่อ่ะใครขายอ่ะ ใครครับเนี่ย โอ้โห นี่ก็ปลูกไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่นะแผนเรา แผนเราล่มหมดแล้วทุกอย่าง อาโบ เครื่องมือเราได้ยังอ้าวได้แล้วมา อัปเกรด นี่อีกใช้อีกสามพันนะไม่พอ ไม่พอแล้วก็ไม่ทำ ได้เวลาไปดำน้ำต่อแล้วได้เกียวมาแล้ว นี่ไม่สุกิอยู่ วันเกิดของวาเลนน่าใกล้มาถึงแล้ว เธอเกิดวันที่สามฤดูร้อนเนี่ย ฉันน่าจะจัด ปาร์ตี้วันเกิด ใหญ่โตให้เลยหรือ ที่ชายหาดหรือโรงแรมดีนะ ที่ชายหาดน่าจะเหมาะกว่าไหมหน้าร้อน เด็กๆชอบเล่นน้ำ หันโหดเราอยู่ไหน นี่ นี่โอ้ย skill level up ลืม อ่า double double แล้วกัน วันนี้ต้องไปเจอนางเงือกให้ได้ ไป ขอ silver kelp เยอะๆสาหร่าย อ่าหลังจากไปอัปเกรดเคียวมาสองสามวัน สาหร่ายงอกทันหรือยัง นี่สามเครื่องแล้ว ก็ต้นเดียวอีก ปูนี่ หอยม้าลาย หินเกลือ ภาคทะเลมา ไปทางไหนนะไม่ได้มาทางล่างเนี่ยถูกแล้ว ได้ไม่มาสามวันแล้ว ขอทีเดียวแตก โอ้ เดียวแรงขึ้นเยอะ ของดี ถ้าดวงไม่ดีก็ขุดไม่เจออีก เออดิ ไปขุดไป เดี๋ยวครับอมยิ้มนี่กี่อันนะครับหมดเลยอมยิ้ม มาสักสี่ให้ครบห้า วันนี้ต้อง ให้ผ่านไปให้ได้ หรือว่าอีกแล้ว ไม่เจอ ไม่เจอเครื่องมือที่เราหาเลยนะ ไอ้ครับเนี่ย เจอแล้วหนึ่งเอพูดปั๊บเจอปุ๊บ มาเคลียร์ทางให้ ไม่ต้องเลี้ยวไกล วิ่งดีๆ อย่าอ้อมเยอะ ซิกแซกซิกแซก ตรงนี้เหรอตรงนี้ แล้วแล้วตรงนี้ อย่างอีก ตับดิเออ ตับแล้วเสียเวลาอีก โดนไป โอเค โอนนี้ไม่กี่เครื่องนะ บึ้มบึ้ม ครบแล้วปะ โอเคครบแล้วไปได้เราไปต่อ เดี๋ยวได้ถึงแค่ตรงนี้ โอ้ เฮ้ยนี่ปลาทเวลเนี่ย ใช่ไหม ไปต่อไม่ได้ต้องหาเครื่องก่อน เครื่องอยู่แถวไหนวะเนี่ย เอาขุดต่อไป อุ้ยหอยบูมาเซล เครื่องนี้เราเห็นจากข้างนอกเลยนะ ใช่ไหมเนี่ย เลี้ยวตรงนี้ ยังอีก อ้อมทางนี้ละไปละ มี silver อยู่เยอะ ตามมือหนึ่งคำ อิ่มอร่อยสามร้อย stamina ตอนละขุดได้ยาวๆนี่ปลานิโม่ด้วย แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราหา เราหาสวิตช์สำหรับเปิดเครื่องอยู่ เจอแล้วทีเซ่ เจอแล้วโอเคนี่แหละ ด้านซ้ายมี silver อีก เก็บแป๊บแป๊บหนึ่ง มาดิ ได้สิบหก กลับ โอเคเรียบร้อย มาเครื่องนี้ เดี๋ยวทางนี้อีกนะ ไปโค้งมาสักไกล มันอ้อมไกลจังฮะ อันนี้วิ่งตามถนน ยังอีก โอเค ยังยัง อีก ลากยาวไปเรื่อยฮะ โอเคหมดจริงแล้วไปโซนใหม่ได้ยังมา ชำระล้าง โอเคตรงนี้เรียบร้อย มี buff stamina อยู่ รอไปได้อีกพักหนึ่ง แต่รูนี้ไปไม่ได้อะ ฟอส เดี๋ยวไปได้ ลากมันถอย ให้กล่องเพิ่มอีกกล่องนึง เดี๋ยวรอดไป ก็ตกใจ เดี๋ยวลากไปที่ข้างบน น้องตามขึ้นไป เหมือนจะเข้าไม่ได้นะ ต้องเคลียร์ตรงนี้สักสามเครื่อง กดทีดิ ไม่เขียวอยู่งี้ นี่ไงเครื่องใหญ่ด้วยตรงนี้ โอเค กินสองไม้เลย งำงำ อ่า ตอนนี้ไม่ขาดแคลนสปริงเกอร์แน่นอนแล้วฤดูร้อน น่าจะไม่ขาดจริงๆแหละ สอง แต่ไม่เจอเครื่องเลยนะ ไปไหนหมด โอเคพูดปุ๊บว่าเจอปั๊บ ตอนปาก โอเคเดี๋ยวมันวิ่งจากเครื่องไหนก่อน เครื่องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ มันนี่เฉย นู้นแล้วเลี้ยวมานี่ ยังตีวงขึ้นวนได้ไง What ยัง เดี๋ยวไม่ดูเวลามันลาย นี่อีก โอเคเรียบร้อยไปเครื่องหนึ่ง โต stamina อีกแล้ว ขออีกสองไม้ แถวนี้แหละต้องแถวนี้แน่ๆ คิดไปเองนี่หว่า เพิ่มไปอีก โอเค ใกล้ๆต้องเคลียร์ไว้เลยเดี๋ยวมันต้องออกจากเครื่องอยู่ดีอะ ไหนว่าหนึ่ง มีเครื่องบนกับเครื่องล่าง มีระเบิดไหมเนี่ย ทำระเบิดได้ไหม เปิดใต้น้ำเนี่ย ห้าอัน ลองหน่อย ตรงไหนที่มันจะเยอะ นี้หนึ่ง นี้สอง เพิ่มไป ไม่ได้อะไรเลย ไม่คุ้มค่าสักอย่าง What the heck อันเนี้ยอ่ะเหมือนจะเยอะ เหมือนจะเยอะนะ ลูกสุดท้าย ไม่คาบแล้ว คาบแล้วจะเกลือขนาดนี้ ไม้สุดท้ายแล้วด้วย โอ้ ตึงตึงตึงอันนี้ของผมเองครับ โทษที ยังอีกเหรอ เต็มหน้าก็หมดแล้ว นี่มันปูเสฉวนวะเนี่ย ได้เลย อามืดละ จำไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ต้องขึ้นละ ไปเอารายได้จากการขายผักวันนี้ไปซื้อ เอาย่างมาย่างแมลงกินแล้วกัน ยังอยู่ไหมพี่สะพาน โอเค นี่ได้ของใหม่มา อะไรบ้าง นึกว่าจะเยอะ ปูตัวเดียว โอเค ตัวเดียวก็ตัวเดียว ขายก่อนของใหม่ไม่รู้ราคาไม่รู้ราคา สามห้า ไม่รู้ราคา ให้ดึงดู อ่า offer ได้ ขายขาย offer ได้มีแค่นี้นะ ดูปูด้วย เช็คก่อน ปู offer ได้โอเค ปูเก็บไว้ ขาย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 เอาขาย มันจัดส่วนกัน สี่สี่ ไอ้หนึ่งสามสี่ สี่ นี่เป็นหนึ่ง มันทำไม่ตรงนี้ พื้นพื้น โอเคทางนี้ ต้นไม้มันโตขึ้นจะวิ่งผ่านไม่ได้ ตู ตูสอง เปิดไว้โอเค ปุ่ม ในการนี้ใช้ ต้นไม้เยอะ ไม้เราไม่เหลือฮะ ปูพื้นรัวๆแล้วกันลองมีเวลา ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ได้ พื้นที่หญ้าเขียวไม่ให้ทำ โอเค ไม่ให้ทำจริงก็หญ้าเขียวแต่ตรงนี้ได้ วัดไกลไปเหรอ ไม่ได้ฮะไม่ไกลไป โอเค สามทุ่มแล้วเข้านอนดีกว่า ก็ Coral Island วันที่ยี่สิบสี่ ก็ฝันดีและทิสวัสดิ์ good night โอยาซึมิ จ้าเนดูดิ ดำน้ำเลเวลสี่ และสี่พันล่ำซ้ำวันนี้ เช็คราคาแป๊บ โอ้นั่นร้อยเจ็ดเก้า ดำน้ำได้หน่อยเดียว โอเค